Unbox Air Mini CPAP ข่าวดี ใครที่นอนกรนรู้ยังว่ามีเครื่อง CPAP ที่เล็กที่สุดในโลกแล้วนะ
พก
พาไปได้ทุกที่เลยน้ำหนักเบามากแพ็กเกจจะมีหน้าตาประมาณนี้เลยค่ะ
กล่อง
ภายในกล่องจะมีตัวเครื่อง แล้วก็ท่อส่งลมแถมมาให้ด้วย เครื่องจะมีกล่องใส่แพ็กเกจอย่างดีเลย เราสามารถพกพาได้สะดวกไปได้ทุกที่เลยค่ะ ตัวเครื่องจะมีขนาดเล็กกระทัดรัดค่ะ ขนาดเล็กมากเท่าฝ่ามือเลยค่ะ
หรือเทียบเท่ากับโทรศัพท์หนึ่งเครื่องค่ะ ใช้งานก็ง่ายสะดวกสบาย เหมาะสำหรับผู้ที่เดินทางบ่อย พกพาเวลาเดินทางบนเครื่องบินก็ได้นะคะจากนี้เราไม่ต้องกังวลแล้วค่ะ
หลัง
ว่าเสียงกรนของเราจะไปรบกวนคนอื่นส่งลมก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ
ท่อ
เสียบใช้งานได้เลย ฟังก์ชันแบบ simple มากเพียงกดปุ่มเดียวระบบก็
เพียง
run auto ให้เลยนะคะ ใช้งานได้ทั้งเปิดและปิดค่ะหรือไม่ต้องกดก็ได้แค่สวมหน้ากากเครื่องก็จะทำงานอัตโนมัติเลยค่ะเครื่องจะเริ่มต้นทำงานโดยการส่งลมมาให้เลยค่ะ
คะ ค่ะ เครื่อง ค่ะ
แม้กระทั่งใช้งานเสร็จตื่นนอนปุ๊บถอดหน้ากากเราไม่ต้องกดอะไรเหมือนกันค่ะ ตัวเครื่องเขาอัจฉริยะมากรู้ทันทีว่าเราหยุดใช้งานแล้ว
จะ
เขาจะดับเครื่องของเขาเอง แค่นี้เองค่ะ เสียบปลั๊กใช้งานได้ไม่ต้องกดอะไรเลย เครื่องจะเชื่อมต่อกับแอป Air Mini ในโทรศัพท์มือถือของคนไข้เองค่ะ ไม่ว่าคุณจะไปไหนก็มีคุณภาพการนอนที่ดีได้ทุกคืนกับ
ค่ะ
Air Mini ค่ะ หากชอบคลิปนี้กดหัวใจกดติดตามได้เลยนะคะ
ปรึกษาปัญหานอนกรนตรวจ Sleep Test หรือสั่งซื้อเครื่อง ซี แพป ที่ Chiang Mai Sleep Innovation โทรเข้ามาสอบถามหรือ inbox ได้เลยนะคะ